ฮัลโหล
พี่แอคะ วันนี้หนูขออนุญาตลาช่วงเช้านะคะ พอดีหนูจะพาน้องไปหาหมออะค่ะ
อืม โอเค ไปก็ไป อืม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ โอ้ย ปวดหลังจังเลย
A few moments later.
พี่แอคะ บ่ายนี้หนูขออนุญาตลานะคะ
ลาไม่ได้แล้วค่ะ
พอดีน้องหนูป่วยค่ะ
น้องสาวเหรอจ๊ะ
น้องแมว
น้องแมว
ก็ตอนนี้น้องอาการโคม่าแล้วค่ะ น้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้ว
โอ้ยลาไม่ได้แล้วค่ะ เช้าเธอก็ลาบ่ายเธอก็ลา โอ้ยฉันปวดหลังอยู่ด้วย หงุดหงิดไปหมดแล้วเนี่ย
ปวดหลังเหรอคะ
ใช่ฉันปวดหลังมากเลย
หนูมีตัวช่วยดีๆค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยดีๆ
เบาะนี้ซื้อมาจากที่ไหนเหรอจ๊ะ
อ๋อ หนูซื้อมาจาก JBUYNOW ค่ะ
อุ้ยที่ JBUYNOW เหรอ ฉันก็ซื้ออันนี้มาเหมือนกัน
โอ้ ตอนหนูไปไม่เจอเลย
อ่ะ ฉันให้ไปเยี่ยมแมวเธอละกัน
อุ้ย ขอบคุณมากนะคะ
ที่เนี่ยมีของมากมายราคาก็ไม่แพงด้วย เพราะที่ JBUYNOW น่ะ คุ้มค่าเกินราคา